เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติของพวกเรามากเลยเนาะที่
ใช่
ได้ขึ้นมาร้องเพลง Season Change นะครับผมกับพี่ๆค่าย LOVEiS
ตะกี้เรายืนข้างพี่บอยเลย
ใช่ครับผม
อยู่ตรงนี้เอง
ตอนนี้พี่บอยแบบเนี่ยจับมือกันอ่ะ
จับมือนาย
ชวนแม่จับมือ
จริงเหรอ
เราเขินมากเลย
โอ้โห
แต่ปลื้ม
ตกลงนี่นายชอบผู้ชายทุกคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับคือว่าพี่บอยเนี่ยพี่บอยถือเป็นฮีโร่ของแม็กเลยครับผมคือแม็กชอบ
ครับ
พี่บอยตั้งแต่สมัยประถมแล้ว
ครับผม
ฟังเพลงพี่บอยตั้งแต่สมัยประถมอ่ะตั้งแต่รุ่นนาแม็กฟังจนมาถึงแม็กฟัง
มีอะไรอีกไหม
ถือว่าเป็นฮีโร่ของทุกคนจริงๆแล้วคือเราคุยกับพี่บอยแล้วหันไปพูดกับพี่บอยบนเวทีเลยว่าแบบว่า แม็กคงไม่ค่อยได้มีโอกาสแบบว่าร้องเพลงนี้แล้วอยู่กับพี่บนเวทีเนี้ยจริงๆจริงๆเราไม่ได้พูดว่าไม่ได้มีโอกาสหรอกแต่ว่าคงไม่มีโอกาสเลย
จริงครับ ที่เราจะได้ขึ้นเวทีกับพี่บอยโกสิยพงษ์ผู้แต่งเพลง ฤดูที่แตกต่างที่เราได้ฟังมาตั้งแต่ยังเด็กเนี่ย
ใช่ ครับ
ถือว่าเป็น ฉากที่เราเห็นบ่อยๆเวลาเขามีจัดงานเบเกอรี่ใช่ป่ะแต่วันนี้เรา
ครับ
AF แต่เราก็มายืนกันด้วย
ครับผม
สุดยอดแถมยืนหนึ่งตรงนี้ด้วย
ครับผม
ตรงที่นายยืนอยู่เนี่ย
ก็เรียกได้ว่าพวกเราเด็ก AF ก็ถือเป็นเด็กปั้นของ LOVEiS แล้วกัน
แล้ววันนี้แบบเป็นเด็กปั้นนะครับแล้วก็
ครับผมเพราะเราก็ทำงานกับพี่ LOVEiS เยอะนะ
เห็นพี่ๆแต่ละคน LOVEiS แต่ละคนเขาแบบก็แต่งเพลงเก่งเนาะสแตม
ใช่
ตินตาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้างเราตอนที่พี่ๆเขาแสดงอยู่เราก็ยืนดูอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ก็รู้สึกว่าเจ๋งมากแล้วสักวันหนึ่งเราอยากจะเป็นแบบเขาบ้าง
ครับ
ครับเพราะก็ช่วยๆกันสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับเข้าเรื่องเลย
ครับ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องสื่อมินิคอนของเราสองคนแล้วกันเพราะว่าเราจะจัดขึ้นณเวลาเดียวกันวันเดียวกันใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่พิเศษคือเราจะมีการทำอะไรกันขึ้น
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับ
phone in ครับผม
อ๋อ phone in เหรอครับ
phone in ใช่ไหมครับ
แต่ว่าปกติเราไม่เคยคุยโทรศัพท์กันเลยใช่ไหมแล้วต้องมาคุยในคอนเสิร์ตเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นการถ่ายทอดดาวเทียมทั่วโลกเลยใช่ไหมครับ
ทั่วโลก โม้ไปแล้วแม็ก มี limit นิดนึง
มีคุณน้าที่ตลาดสดอาจจะดูบ้างใช่ไหม
เวอร์ไป
ครับผมก็ติดตามแล้วกันว่าคอนเสิร์ตแม็กซ์ทีจะเป็นยังไงก็เชื่อว่าน่าจะเต็มที่ทั้งสองคอนเสิร์ต
ฮะ จัดเวลาเดียวกันแต่ว่าเราก็มีอะไรที่สามารถจะมาเชื่อมกันได้
ใช่ครับผมก็ใครที่รักทีก็มาดูแม็กแล้วกันนะครับ
แล้วใครที่รักแม็กล่ะครับ
ก็ดูทีก็ได้ครับผม
โอ้ดีเนาะโอเคได้ครับผมมากนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ